หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 ต้องที่นี่เลยเพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 By OAT บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวนักเตะกันนะครับก็เป็นนักเตะที่ยืนอยู่นี้เลยนั่นคือซามูเอลเอโต้ปี NTG +8 กันเลยนะครับผม ก็ซามูเอลเอโต้ปีนี้นะ NTG +8 นะก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้าง limited อยู่นะเพราะว่ามันเปิดหาไม่ได้นะนอกจากการที่จะสุ่มกิจกรรม ล่าสุดนี้เลยนะคือกิจกรรม Golden Spin นะครับนะก็ลุ้นบวก8กันคือไม่ต้องลุ้นบวก8นะมันเป็นบวก8ให้เลยนะครับนะแต่ว่าจะลุ้นนักเตะว่าจะได้ใครถ้าสมมติสุ่มได้เอโต้มาก็ถือว่าน่าเล่นน่าสนใจมากเลยนะ สำหรับเอโต้ PNTG นะครับผมบวก8ด้วยนะ stat ค่าพลังนี่คือโคตรโกงเลยนะเอโต้ปีนี้นะครับโอเคก็รูปร่างหน้าตาเอโต้ก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนะเป็นประมาณทรงประมาณนี้อยู่เลยนะทรงผมก็ประมาณ เขาเรียกทรงอะไรอะทรงผมติดหัวอย่างนี้หรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ถือว่าหล่อเท่สไตล์แคเมรูนนะครับประมาณนั้นนะ สำหรับซามูเอลเอโต้นะจริงๆก็มีปีเชลซีก็เป็นทรงผมที่แบบพอมีผมขึ้นมาบ้างนะเพราะปีนั้นมันเหมือนจะเริ่มแก่แล้วด้วยนะก็เลย นะประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับซามูเอลเอโต้ PNTG เนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปดูค่าพลังกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงสำหรับซามูเอลเอโต้ PNTG +8 นะครับผมไปดูกันป่ะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในหน้าตลาดนะ search ชื่อซามูเอลเอโต้นะก็มีอยู่หลายปีเลยนะก็ที่เราเล่นกันเด่นๆก็จะเป็นถ้าเป็นบวก8นะก็จะมีปีเนี้ยเอโต้ปีเชลซีนะครับบวก8ก็พลังไม่ถือว่าไม่มากนะ115นะครับแต่ว่าคือพลังแฝงคือมันไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นปีที่แบบตอนแก่แล้วก็มีแค่ finesse shot อย่างเดียวเนาะความเร็ว speed ต้นอะไรมันก็ถือว่า120มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็เยอะแต่ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็เลี้ยงบอลเร็วไม่มีด้วยนะคือมันแก่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นกันเนาะปีนี้ แล้วก็ปีซามูเอลเอโต้ NTG ของเรานะคือ stat อยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่103นะครับเป็นรองปี FA เนาะอันนี้เริ่มต้น104นะครับ นะ แล้วก็ FA นี่คือพลังเริ่มต้น104นี่คือเป็นปีที่2เท้านะเป็นปีที่แบบว่าพลังแฝงดีแต่ว่าไม่มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับเอโต้ปีนี้ก็แต่ความเร็วก็ยังขึ้น120ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเอโต้ปี FA เนาะ นะครับแล้วก็ปี BTB นี่คือเป็นปีที่ถือว่าเก่งเลยแต่ว่าไม่สองเท้านะพลังแฝงนี่คือ BTB ปี BTB กับปี NTG ของเรานี่คือพลังแฝงเหมือนกันเลยนะเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านแล้วก็เลี้ยงปั่นแล้วก็ชิปนะประมาณนั้นนะครับ แต่ BTB นี่คือความเร็วนี่จะดีดไป125 126เลยโคตรเยอะนะจบสกอร์ก็127นะเยอะมากนะครับ ซึ่งของเราเอโต้ BNTG นี่คือ นะครับเป็นปีที่เป็นรองปี FA นิดนึงแต่ว่าพลังแฝงนี่คือจะเหมือนปี ICON มากกว่าเพราะว่าปีนี้มันมีหลังเท้านะครับ ปี BTB มันจะไม่มีหลังเท้ามันจะเป็นชิปแทนเนาะ น่าจะมีเหมือนปี ICON นะครับเนี่ยพลังแฝงเหมือนปี ICON เลยมีหลังเท้า เลี้ยงผ่านเลี้ยงเร็วแล้วก็ปั่นเนาะสำหรับเอโต้ปี NTG +8 นะครับก็เอาจริงๆถ้าใครสุ่มได้มันก็คือเล่นได้นะคืออาจจะเป็นรองพวกปี FA ปี BTB นิดนึงเหมือนจะดีกว่า FA ตรงความเร็วนะแต่ว่าจะเป็นรองปี BTB ชัดเจนเพราะว่า BTB นี่คือมันจะเป็นปีที่เร็วกว่านะครับประมาณนั้นเนาะเรื่องความคมความอะไรมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะสำหรับ BTB เนาะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวไปดูค่าพลังในทีมดีกว่านะว่า Eto'o NTG เป็นยังไงนะครับผมไปดูกันป่ะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะก็ซาเมลเอโต้ PNTG นะค่าพลังตอนนี้อยู่ที่127นะครับคือเริ่มต้นอยู่ที่118นะครับสำหรับเอโต้ก็ถือว่าเยอะเลยนะสำหรับ118นะครับก็บวก full team บวกเวลก็ประมาณอีก9 stat นะครับ ก็จะเป็น127เนาะ ก็ FP อยู่ที่22นะถือว่าไม่เยอะเลยนะสูง179หนัก75รูปร่างปกตินะครับซ้าย4ขวา5นะสำหรับเอโต้นะครับพลังแฝงก็เหมือน ICON นะเลี้ยงผ่านหลังเท้าเลี้ยงเร็วปั่นนะครับ ก็ความเร็ว stat ตอนนี้คือความเร็ว speed ต้นนี่คือดีดไปเลย133 134นะครับโคตรเยอะจบสกอร์ก็เยอะอยู่แล้วนะเอโต้135นะครับ ยืนตำแหน่งนี่เยอะเหมือนกัน133นะกองหน้าที่ค่า stat ยืนตำแหน่งเยอะๆจะหาช่องดีมากเลยนะครับ แล้วก็ปฏิยานะครับ130นะครับประมาณนั้นที่เป็นสีแดงเนาะ130นะแล้วก็เรื่องเตะลูกโทษก็130เหมือนกันนะการยิงจุดโทษนะครับคล่องตัว133นะพลิกตรงพลิกตัวสไตล์ประมาณตอเลสแต่ตัวเล็กกว่าและผิวกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กกว่าแล้วก็มีเลี้ยงบอลผ่านด้วยตอเลสค่าคล่องตัวเยอะจริงแต่ว่าไม่มีเลี้ยงบอลผ่านอาจจะพลิกตัวไม่เท่าเอโต้นะครับความพลิกตัวคล่องตัวนะครับ นะแล้วก็เรื่องความอึดก็เยอะนะควบคุมอารมณ์ก็133ก็เยอะเหมือนกันนะครับเป็นสีแดงนี่คือดีหมดประมาณนั้นเนาะนะเรื่องความแข็งแกร่งก็อาจจะไม่เยอะมากไม่ถึง120นะเพราะว่ามันเป็นกองหน้าสายผิวสายความเร็วนี่มันความแข็งแกร่งจะไม่เยอะอยู่แล้วนะจะเป็นแบบสายกระชากหนีประมาณนั้นนะครับนะไม่ต้องไปเบียดกับใครเนาะสำหรับเอโต้ นะก็ประมาณนี้เลยนะจุดเด่นของเอโต้นะครับ นะก็ใครที่อยากได้นะก็ไปสุ่มหาได้นะที่กิจกรรม Golden Spin เลยนะครับนะก็การันตีบวก8แน่นอนแต่ว่าจะสุ่มได้ตัวไหนต้องไปลองลุ้นกันแต่ถ้าได้เอโต้มาก็บอกเลยว่าน่าเล่นมากเลยเอาเข้าทีมได้เลยนะ stat 118นี่คือโคตรเก่ง นะครับนะสำหรับเอโต้นะ โอเคเนาะแผนนี้ก็ที่เราใช้ก็5-2-1-2นะ ก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกกัน เป็นแผน B แท็ก2นะครับนะใครอยากลองเล่นดูก็ก๊อปแผนไปเล่นดูได้ แผนรอแบ็กเติมแล้วก็กองหน้า2คนนี้เอาไว้แทงทะลุช่องสวนกลับได้นะใช้ความเร็วของ2ตัวหน้าประมาณนั้น นะเนี่ยคือกองหน้าก็คือเอาไว้แบบ แทงช่องรอสวนกลับได้นะครับ ถ้าเล่นเกมรุกก็จะรอแบ็กเติมประมาณนั้นนะแผนนี้นะก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันเอโต้ก็เล่นได้อยู่แล้วมันมีช็อตให้วิ่งวิ่งสวนไปเอโต้มันก็วิ่งได้อยู่โคตรเร็วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของซามูเอลเอโต้ NTG+8 กันนะว่าจะโหดจะโกงมากขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของซามูเอลเอโต้ NTG+8 กันนะครับนะก็ช็อตนี้ขึ้นเกมมาจากผู้รักษาประตูครับ ถ่ายบอลมาถึงลิสเจม มาชิงกับเฟอร์นันโด ตอเรส บาโจเห็นเอโต้ทำช่องลูกนี้แตะ first touch ไปแล้วแหวก2เลยครับตรงนี้เอโต้หลุดมาก็ปั่นเข้าไปครับผมโอ้โห ความเร็วนี่เหลือล้นนะสำหรับซามูเอลเอโต้นะครับแต่ first touch ได้แล้วมีช็อตวิ่งแม่งพุ่งไปเลยนะแหวก2ตัวตรงนั้นไปเลยนะครับ โอ้ช็อตนี้โกงจริงนะ ตอนเล่นก็ไม่คิดว่าจะแหวกได้แม่งแหวกไปเฉยเลยนะครับ2ตัวตรงนั้น แล้วช็อตนี้ครับมาที่กุลิตชิงกัน บัลลักไหลต่อให้เฟอร์นันโด ตอเรสโลติดเซฟตรงนี้ครับแล้วอาราบาตามมาให้เอโต้ตรงนี้โลซ้ายเข้าไปครับผมนะคือมัน ยิงคมมากนะความยิงคมของมันคือมันคมมากเลยนะเอโต้ในกรอบนะครับคือมุมแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะยิงซ้ายด้วยมันยังเข้าอ่ะประมาณนั้นเนี่ยมุมเนี้ยไม่มีแล้วนะครับ มันยิงไปอีกประมาณโคนเสาอีกฝั่งหนึ่งคือมันเป็นการยิงที่คมมากเลย นะครับ แล้วตอนนี้ครับบัลลักมาให้เอโต้แตะ first touch หนึ่งทีมีเหลี่ยมลองหักดูก็หายเหมือนกันครับผมโอ้โหคมกริบ นะนอกกรอบก็ถือว่ายิงได้แต่ว่าไม่ได้ยิงได้บ่อยขนาดนั้น นะครับผมคือที่ยิงได้คือมันมีพลังแฝงยิงหลังเท้าไงหักหลังเท้าได้นะครับแล้วก็ค่าจบสกอร์เยอะด้วยก็เลยยิงได้นะลูกนี้นะครับ นะมันก็ไม่ได้ยิงได้บ่อยหรอกแต่ก็ถือว่ายิงได้อยู่นะ แต่ช็อตนี้ครับอีกฝั่งวางมาดักได้ครับมาที่เจม มากุลิตครับชิงกันเอโต้บาโจไหลให้ตอเลสตรงนี้ครับผมย้อนมาแล้วยังไงยังได้อยู่ลิสเจมไหลต่อเอโต้ม้วนหนึ่งทีโลซ้ายก็เข้าเห็นไหม มันคมนะ นี่คือ ขวา5ซ้าย4นะไว้ซ้าย4มันโอเคมากเลยเป็นการยิงที่คมมากในกรอบนะครับเอโต้นะ โอ้โหโคตรสุด แล้วช็อตนี้ตักข้ามมาครับอาราบาริมเส้น หลุดมาเห็นเอโต้แล้วจ่ายตรงนี้วิ่งแซงเลยครับแล้วก็ยิงเนี่ยให้มันมุมโคตรน้อยเลยแต่มันยิงเข้าอ่ะ ความคมแม่งโคตรเยอะเลยนะเอโต้คมมากนะครับ แล้วช็อตเมื่อกี้ก่อนที่จะจ่ายมันรักษาลายอยู่แต่พอจ่ายมันปุ๊บมันติดเครื่องตัวเองอ่ะวิ่งแซงไปเพื่อไปรับบอลประมาณนั้นให้มันได้เปรียบอ่ะแล้วพอมุมเนี้ยมันยังยิงซ้ายก็มุมนิดเดียวประตูบีบหมดทุกอย่างแล้วมันยังยิงเข้านะเอโต้ นะครับ แล้วช็อตนี้มาที่ลิสเจม ดึงจังหวะครับจ่ายไม่ได้ก็ย้อนก่อน กุลิตมาให้บัลลักแล้วชิงกันไวมาถึงอาราบาสุดเส้นแล้วเอโต้รอรับยิงเสาแรกนิ่มๆเลยครับตรงนี้นะ ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องยิงแรงนะครับขอแค่ยิงเบาๆและให้มันคมเข้ากรอบก็พอนะครับกองหน้าประมาณนี้คือชอบมากเลยนะเป็นตัวที่ไม่ต้องเน้นยิงแรงยิงให้มันเข้ากรอบอะยังไงก็เข้าประมาณนั้นนะความคม แล้วช็อตนี้ไหลมาตรงนี้กำลังจะง้างยิงเลยโดนโตโมริซัดล่วงเลยนะเกี่ยวขาล่วงไปเลยจุดโทษเลยนะโอ้โห เอโต้บอกกำลังจะได้ซัดอยู่แล้วฮัลโหล งัดขาเลยโอ้โหเนี่ยกำลังจะยิงเอาขาไปเกี่ยวเลยนะครับ ก็ ตัวเรียกจุดโทษได้เป็นเอโต้ก็ต้องให้เอโต้ยิงนะครับก็มุมเดิมนะซ้ายบน ย่องไปยิงก็นิ่มๆเข้าไปนะประตูไม่ได้เหยียบด้วยนะครับเอโต้ นิ่มๆเลยนะลูกนี้นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง คือมันคมอยู่แล้วจุดโทษนะ ความยิงจุดโทษคือยิงได้ทุกตัวอยู่แล้วนะกองหน้าคมอยู่แล้วนะครับ แล้วช็อตนี้ตัดบอลได้ครับมาแล้วครับช็อตสวน นะครับบาโจเห็นเอโต้ไปแล้วครับผมทำช่องไหนมาแผนนี้มันมีช็อตสวนนะได้วิ่งนะเอโต้หลุดมาอย่างนี้ก็ปั่นเสาแรกเนี่ยนิ่มๆไม่ต้องแบบยิงแรง ยิงแค่มันเข้ากรอบให้มันเข้าประตูก็พอนะครับความคมนี่สุดยอดจริงนะ ความเร็วก็มีความคมก็ถือว่าได้นะหลุดไป นะคือถ้าหลุดแล้วดูดิไม่ต้องตามคือมันเร็วมากเลยนะความเร็วมันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วช็อตนี้บาโจครับมาที่ลิสเจม แตะไปริมเส้นครับลิสเจมยังไง ย้อนมาตั้งก่อนครับที่บาโจแล้วเห็นข้างล่างมาแล้วครับอาราบาหลุดมาเห็นเอโต้ข้างในปาดมาเอโต้แปะนิ่มๆเลยนะครับโอ้โห การยืนตำแหน่งนะข้อนี้ก็สำคัญนะครับทำให้แบบว่า หลุดไปนี่คือพร้อมจบสกอร์นะครับถ้าหลุดมาแล้วคือวิ่งไปอยู่ในที่ที่พร้อมจบสกอร์ได้เลยนะครับ และช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับอีกฝั่งเขาขึ้นมาครับ ยังไงเปิดเข้ามาตรงนี้ฟันได้ดักได้ครับแล้วช็อตสวนมาอีกแล้วครับบัตโจได้บอลแล้ววิ่งแล้วครับเอโต้ไปแล้วครับแฝงหมดเลยดูดิ ความเร็วคือหลุดหมดทั้งแผงนะแล้วหลุดมาตรงนี้ก็โลนิ่มๆเข้าไปนะครับนะ จบๆนิ่มๆคมๆนะสำหรับเอโต้นะก็ใครที่อยากได้เอโต้นะย้ำอีกทีนะว่า สามารถไปสุ่มกันได้นะที่กิจกรรม Golden Spin ได้เลยนะครับนะการันตีบวก8แน่นอนนะครับนะแต่ว่าจะได้เอโต้หรือเปล่าก็ต้องไปลองสุ่มกันแต่ถ้าได้มาบอกเลยนะว่าโกงมากๆเลยนะครับตามที่รีวิวเลยนะ มันเป็นตัวที่เร็วมากเลยนะแล้วจบสกอร์คมด้วยนะครับนะสำหรับ Eto'o NTG +8 นะครับผม ก็มานี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบใจการรีวิวนักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.